สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวงแล้วย้อนดูตัว วันเกิดไหนทุบหม้อข้าวของตัวเอง คลิปนี้นะคะ แอดมินอยากจะพาทุกท่านมาร่วมเปิดดวงวันเกิด ที่จะเกิดขึ้นเป็นดวงในครึ่งปีหลัง 2563 นี้ค่ะ จะเป็นวันเกิดไหนบ้างนั้นที่มีเกณฑ์ทุบหม้อข้าวของตัวเอง ตามแอดมินมาชมกันได้เลยนะคะ มาเริ่มกันที่วันเกิดแรกเลยค่ะ ท่านที่เกิดในวันพุธ การเงินนะคะ จะมีเข้ามาแล้วก็จ่ายออกไป ไม่ค่อยเหลือเก็บ โดยรวมแล้วยังพึ่งพาตัวเองได้ ไม่ถึงขั้นเดือดร้อน แต่ให้ระมัดระวังถูกผู้อื่นเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ ถูกหลอกถูกโกง เสียรู้มิจฉาชีพได้ค่ะ เรื่องการงานช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการสั่งสมประสบการณ์ชีวิต ไม่ว่าจะมีสิ่งดีหรือร้ายเข้ามา ขอให้เชื่อมั่นในการจัดสรรจากจักรวาลว่า สิ่งนี้จะช่วยหล่อหลอมให้คุณเป็นคนที่กล้าแกร่งมากกว่าเดิม การลงคอร์สศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม จะช่วยลับคม skill เฉพาะตัวในสายงานให้จัดจ้านยิ่งขึ้น ส่งผลดีต่อคุณในภายหลัง ทั้งนี้ต้องระวังปัญหาที่มาจากบุคคลอื่นเอาไว้หน่อยนะคะ อะไรที่พอจะจัดการเองได้ ขอให้ลงมือทำด้วยตัวเองจะดีกว่า อย่าไว้วานคนอื่นเลยค่ะ ความรักสำหรับท่านที่ยังเป็นโสดนะคะ ดวงความรักยังไม่ค่อยโดดเด่น อาจมีคนเข้ามาให้คุยกรุบกริบบ้าง แต่แววสานสัมพันธ์ระยะยาวยังไม่ปรากฏ หากมีคนคุยแล้วและได้รับรู้เรื่องราวบางอย่าง หรือเกิดความรู้สึกไม่มั่นใจกับคนคนนี้ขึ้นมา ให้เหยียบเบรกตัวโก่งไปเลยนะคะ รักที่ดีจะไม่มาเวซับซ้อนเด็ดขาด คนมีคู่ความรักยังดำเนินต่อไป อาจมีโมเมนต์ไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ลงท้ายจะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ และกลับมารักกันดีเหมือนเดิม ยังไงก็ตามนะคะ ให้ระวังการพูดกระทบกระทั่งกันแบบไม่ตั้งใจ อย่าใช้อารมณ์นำเหนือ ให้ใช้เหตุผลพูดคุยกันให้มากๆค่ะ คำแนะนำ บางครั้งบางสิ่งบางอย่างก็ยากแก่การควบคุมซะเหลือเกินนะคะ ไม่ต้องมัวไปหาคำตอบว่าเพราะเหตุใดจะเป็นอย่างนั้น ทุกสรรพสิ่งบนโลกล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ นั่นคือสัจธรรมของโลก ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วหาวิธี go with the flow ไหลไปตามกระแสน้ำให้ได้จะเข้าทีกว่าค่ะ ช่วงครึ่งปีหลังนี้คุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือหรือคำแนะนำดีๆ จากคนอายุน้อยกว่า ชนิดที่คุณเองก็คาดไม่ถึงด้วยล่ะค่ะ ลองเปิดใจให้กว้างๆ อย่าปิดกั้นตัวเองจากกำแพงทิฐิ ไม่เช่นนั้นคุณอาจลงเอยแบบราชสีห์จากนิทานอีสปเรื่องราชสีห์กับหนูก็ได้นะคะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งวันเกิดนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี การเงินเนี่ยให้ระวังโมเมนต์แบบเบื่อสุดขีด จะทำให้คุณเผลอทุบหม้อข้าวตัวเองเข้า อีกนัยหนึ่งก็คือ คุณอาจได้รับโอกาสเข้ามา อาจถูกชักชวนไปทำงาน หรือมีคนอยากมาร่วมหุ้นลงทุนด้วย การไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนนั้นเป็นเรื่องดี แต่การประวิงเวลาอาจทำให้คุณพลาดโอกาสได้นะคะ ส่วนเรื่องการงานจะรู้สึกหมดไฟ เบื่อเบื่ออยากอยากกับการทำงาน เริ่มมองหาเส้นทางใหม่ๆให้กับชีวิต ความจริงแล้วการงานของคุณไม่ได้ย่ำแย่อะไรเลยนะคะ ออกจะไปได้เรื่อยๆซะด้วยซ้ำ เพียงแต่ช่วงครึ่งปีหลังนี้อารมณ์ของคุณไม่เสถียร พานเบื่อหรือท้อแท้ได้ง่าย ต้องพยายามฝึกจิตควบคุมใจให้ดีนะคะ พึงระลึกเอาไว้ว่า การมีงานทำคือลาภอันประเสริฐ ยังมีคนอีกมากมายที่ขาดรายได้ประจำ ไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง มองโลกในแง่ดีเข้าไว้ แล้วคุณจะผ่านพ้นมันไปได้ค่ะ ความรักนะคะ คนโสดจะได้ฤกษ์เปิดใจทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ ถึงแม้ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตจะยังไม่เด่นชัด แต่อย่างน้อยๆก็มั่นใจได้ว่าคนที่เข้ามาใหม่จะเป็นกัลยาณมิตรอย่างแน่นอน ส่วนจะดีต่อใจแค่ไหนนั้น นั่นก็ขึ้นอยู่กับบุญสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ ถ้ามีคนคุยอยู่แล้ว จะได้ขยับสถานะไปอีกขั้น เป็นได้ทั้งการตกลงปลงใจเป็นแฟน หรือตัดสินใจสวม Converse แยกทางกันก็ได้ คนมีคู่ทุกสุขสลับกันไป ต้องมีเหตุให้งอนง้อกันนิดหน่อย แต่ไม่มีเกณฑ์ทะเลาะกันบ้านแตกแน่นอนค่ะ คำแนะนำ เมื่อไหร่ที่มีเหตุการณ์บางอย่างเข้ามากระทบกับจิตใจ คนส่วนใหญ่มักมองหากำลังใจ การได้รับการเติมเต็มและความรักจากผู้อื่นเป็นลำดับแรก โดยไม่ได้ตระหนักเลยว่า ตัวคุณเองก็สามารถมอบความรักอันยิ่งใหญ่ให้กับตัวเองได้เช่นกันนะคะ เรียนรู้ที่จะรักตัวเองให้มาก ดูแลตัวเองก่อนจะไปดูแลคนอื่น เรื่องไหนไม่จำเป็นก็ไม่ต้องถือไว้ค่ะ Let it go บ้างนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงวันเกิดที่มีเกณฑ์ทุบหม้อข้าวของตัวเองนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ